5 อันดับนักเตะเชลซีที่ผลงานดีในทีมชาติ จะเป็นใครบ้างเราไปดูกันเลย อันดับที่ 5 ราฮีมสเตอร์ลิงก็คนนี้นะครับก็ในทีมชาตินะครับก็ยิงไปแล้ว 1 ประตูนะครับแต่ในสโมสรนะทำผลงานกับเชลซีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คนนี้ราฮีมสเตอร์ลิงยกให้อันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 4 นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นพ่อมดน้อยของเรานั่นเองนะครับฮาคิมซีเยกนะครับโอ้โห คนนี้ทำผลงานดีในโมร็อกโกด้วยนะครับยิงไปแอสซิสต์ไปเยอะมากเลยนะครับสำหรับฮาคิมซีเยกนะ แต่ในสโมสรถือว่าผลงานยังไม่ปังเท่าไหร่กลับมาจากทีมชาติขอให้ปังๆนะครับน้องฮาคิม อันดับที่3ครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือคาริดูคูลิบาลีนะครับโอ้โหเมื่อคืนก็ได้ Man of the Match ของทีมชาติไปนะครับแล้วก็โหม่งทำประตูให้กับเซเนกัลนะครับชนะไป 2 ประตูต่อ1นะในผลงานสโมสรครับก็ถือว่ายังทำได้ดีนะ แต่ต้องปรับตัวนิดหน่อยกับพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ยืนคู่กับเตียโกซิวาบอกเลยนะครับกำแพงเหล็กนะครับสำหรับคาริดูคูลิบาลีมาถึงอันดับที่ 2 ของเราแล้วครับคนนี้ไม่พูดไม่